สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง CZK Gamer กันนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำอาชีพสายโจรกันนะ สายโจรผมบอกเลยว่าเป็นสายที่ GAME SCUM นี้ต้องการมากนะครับ ทำไมรู้ไหมสายโจรเพราะเลยนะหนึ่ง สายโจรเขาจะต้องเป็นคนงัดแงะประตูครับ เป็นคนแบกของงัดทุกอย่างหมดนะครับผมไม่ใช่แบกของเป็นคนที่แบบ เป็นคนเปิดบ้านคนแรก ผมว่าสำคัญเลยนะสำคัญใน GAME SCUM มากจุดนะ วันนี้ผมจะแนะนำว่าควรจะอัพยังไงบ้างอายุของเขาควรเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันเลยครับผู้ชม อันดับแรกนะครับ อายุที่ผมลองแล้วนะ ถ้าอายุ20นะครับ อายุ20คือ strength เขาจะได้1ค่า int เขาจะได้ 4.5 แต่ถ้าเราอัพขึ้นมา เป็น30 strength จะได้2เราเลือกชมนะ ว่าจะเอา อายุเยอะขึ้น แต่ค่า strength ได้เยอะขึ้นหรือจะอายุน้อยแต่ได้ค่าความฉลาดเยอะขึ้น อันนี้เราผมบอกนะ โจร มันจะมี2ประเภทโจรฉลาดกับโจรที่แบบแข็งแกร่ง แต่ผมขอ เอาเป็น strength เขาขึ้นมา2แล้วกันอายุ30แล้วกันนะครับผม มาแล้วก็ผิว แล้วแต่ผู้ชมชอบแล้วกันส่วน penis size ผมขอให้เป็น เล็กไว้ก่อน ตามสไตล์ผมเพื่อจะให้ค่า intelligence มันได้เยอะครับ ต่อไปครับวิธีการอัพ skill นะผู้ชม ผมเริ่มเลยนะถ้าเป็น สาย strength นะ ผมจะเอาให้เขา rifle medium พอได้ยิงสู้กับคนอื่นได้ครับ ส่วนอื่น แล้วแต่ท่านผู้ชมจะอัพนะว่าจะเอาเป็น melee ก็ได้หรือจะเอา handgun เพื่อยิงปืนพกก็ได้มันไม่ต้องแบกของหนัก อันนี้แต่ท่านผู้ชม แต่ส่วนผมจะเอาเป็นไรเฟิลเพื่อให้เขาสามารถใช้ปืนได้ถนัดมือปืนในที่นี้คือมันไม่ใช่ปืนพกนะครับผมเป็นปืนแบบพวกเช่นปืน assault ปืน กลทั่วไปปืนกลหนักปืนลูกซองรวมถึงด้วยครับ รวมถึงหน้าไม้ด้วยครับผม crossbow แต่ crossbow เขาก็ต้องมี strength ในการยิงเนาะ แต่นี่ผมจะเอาแค่เป็นปืนครับปืนพอนะครับไม่ถึงปืนพกนะปืนพกเราไม่อัพ handgun มา ต่อไปค่า con skill ครับผู้ชม ค่า con skill นี้ผมจะขอแนะนำเลยนะ มีผลอย่างมากในการเล่นสายโจร Running Advanced เลยครับ ความอึดเขาผมเอาแค่ Endurance ครับผมอึดในที่นี้หมายถึงเราแบกของครับ ถ้าแบกของ ได้เยอะ สมมติแบกของเยอะอยู่ แล้วถ้ามี Endurance เยอะ สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นครับ ส่วน Running นี่คือจะเป็นความ speed ของเขา speed ในการวิ่งของเขา แต่ มันจะ Medium Basic Advanced เนี่ย มันจะต่างกันไม่เยอะครับ แต่มันต่างเห็นได้ชัดว่า วิ่งเร็วขนาดไหน ถ้าเราเป็นสาย pure อย่างเงี้ยครับผม หนีทัน วิ่งทัน วิ่งไว คือเขาเป็นคนที่งัดบ้านนะครับผม เขาไม่ได้เป็นคนที่แบกของอ่ะ ถูกไหมผู้ชม คนเป็นคนที่งัดบ้าน แล้วก็เปิดบ้านให้เพื่อน แล้วเพื่อนเข้าไปบุกกัน ควรมีค่าที่เป็น running advanced ครับ เห็นไหมครับผู้ชม สายโจรนะต้องประมาณนี้ผู้ชมนะ นี่คือความคิดของผมนะครับ ส่วนไปค่า Dex Skill นี่สำคัญเลยครับ ขาดไม่ได้เลย Chivalry ของเขา ควรจะเป็น Advanced นะ แล้วก็ Stealth ครับ ให้เขาเป็น Medium นะครับผู้ชม เหลือยังหน่อย 0.9 นะ ผมขอแนะนำนะครับ อัพ ไดให้มันหน่อยหนึ่ง เผื่อมีขับรถขับลาของเขา ส่วน Demolition Throwing อันนี้คือ เราจะไม่ใช่สายที่แบบต้องมานั่งกู้ระเบิด เพราะกู้ระเบิดกับสายโจรเนี่ย ต้องแยกผมนะแยกกันเลยนะ มันจะทำให้เก่งคู่กันไม่ได้ ตอนแรกที่สร้างตัวละคร ต่อไปก็ค่า Int Skill ชมนะ Int Skill ผมจะเอาให้เป็น Awareness ได้ผมนะ เป็นค่าความฉลาดของเขาท่านผู้ชม Awareness นะครับผม ก็คือ มันจะเป็น เหมือนค่าที่ว่า เราสามารถเห็นของได้ก่อนเพื่อนไกลๆ แล้วก็คือตื่นตระหนกหมายถึงเราสมมุตินะครับ เราอยู่ในบ้าน เราจะได้ยินเสียงรอบข้างก่อนคนอื่น ถ้าเราอัพ Awareness มา Advanced นะครับ อย่างเช่นเราอยู่ในบ้านแล้วมีคนมาเดินรอบๆ เรายินซ้ายขวาทางไหน ซอมบี้อยู่นอกบ้านเรายินก่อนคนอื่นเลย นั้นผมถ้าเอา Awareness มานี่คือผมว่าดีครับดีสำหรับสายโจรนะ โอเคท่านผู้ชม น่าจะประมาณนี้คร่าวๆในการอัพ skill ของสายโจร เหลือค่า Int อีกหน่อยนึง ผมอยากให้ลงเป็น พรางตัวก็ยิ่งดีครับ เป็น basic ก็ได้ ท่านผู้ชมตามนี้นะครับผมสายโจรผมนะ คือเราจะเป็นตัวผอมๆเพื่อจะปรับเปลี่ยนในการวิ่งหลบ แต่ถ้าผู้ชมอยากจะเอาเป็น stealth advance ก็ได้ stealth เนี่ยผมบอกเลยนะครับเกมนี้มันดีมาก แต่อันเนี้ยผมจะไม่สาธิตให้เพราะเนื่องจากผมเล่นคนเดียว เลยไม่ได้แบบให้รู้ว่าการเปิดปิดประตูมันเสียงเบาดังมีผลยังไงกับตอนนี้ผมสาธิตให้ดูไม่ได้ผมบอกเลยผมลองมา test กับเพื่อนๆมา stealth ยิ่งอัพเยอะ advance หนึ่งเลย เข้าบังเกอร์ ควรจะเข้าง่ายมาก เพราะหุ่นยนต์น่ะเวลาเราย่องน่ะถ้า stealth ยิ่งเยอะหุ่นยนต์จะไม่ได้ยินเสียงเท้าแล้วครับผู้ชม แล้วก็ตอนเปิดปิดประตูบ้านเวลาเข้า ประตูบ้านจะได้ยินเสียงเบามาก รวมไปถึงเดินครับเดินเดินเดินตามหญ้าด้วยครับ stealth นี่มีผลเยอะมากในการเล่นสาย chivalry ครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมว่าสายอิน chivalry เนี่ยที่ผมอัพมาเนี่ย มันเหมาะกับอะไรได้บ้าง ไปครับผู้ชมไปครับ เมื่อเราอัพ status เสร็จแล้วท่านผู้ชม มาดูกันว่า โจร สายผมดียังไงนะครับ มีอะไรบ้างอันดับแรกเลยที่ผมอัพมาก็คือพวกไรเฟิล ไรเฟิลที่ผมเอามาไม่ได้เยอะมากเพราะครับมันเป็นได้นิดเดียวแค่ 2.0 เนาะ ก็คือปืนนะครับผม พอยิงได้ครับผู้ชม พอยิงได้ พอใส่กระสุนไว พอเปลี่ยนได้ปานกลางครับ ไม่เยอะมากไม่อะไรมากนะครับ เปลี่ยนได้ก็ไม่ช้าไปไม่เร็วไป strength นะของเรา หัวข้อนี้นะ ไรเฟิลเอามาแค่เป็น medium นะครับ ส่วน sniping เราไม่ได้เอามาเนาะเราเล็งของเขา ก็จะวัดระยะของเขา นานหน่อย ครับ จะวัดระยะนานหน่อย เพราะเราไม่ได้เอา sniping มาเพราะผมบอกเลย เราไม่ได้เป็นคนสายซุ่มยิง เราเป็นพวกตัวเปิดบ้านงัดบ้าน ยิงไกลเราไม่ต้องสนนะผู้ชมไม่ต้องวัดระยะหรอก เราขอแค่ระยะประชิด เวลาเปลี่ยนปืน เวลาปืนแจม เราเปลี่ยนปืนไวพอผู้ชมนะครับ ตัวเราเบาไววิ่งไวก็พอ ต่อไปก็ค่า con running advance ชม ดู speed ครับผู้ชมนะ 28.7 กิโลเมตรเลยผู้ชม เห็นไหมครับ ไวมากบอกเลย วิ่งไวมาก ตัวเบาๆนี่มีของนี่ครับผมมีของผู้ชมนะในเป๋า นะครับ วิ่งไวมากคิดดูดิคนยิงทันผู้ชม เป็นมุมมองที่หนึ่งยิง ว่ายากอยู่นะมันก็ เบาอะครับ เบาสบายวิ่งสบายสบาย endurance ก็คือเราถ้าได้ยิงแบกของหนักๆผมแบกตอนนี้ผมแบกอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลก็ไม่ได้เยอะมากอะไรมากครับผมก็ พอไปได้ เพราะเราไม่ต้องแบกของหนักชมเราไปงัดแงะ เราแบกของกันที่พี่แค่พวกกล่องสีฟ้าเยอะๆแล้วก็ไขควง นั่นเองผู้ชม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นค่า dex มี thievery กับ stealth เดี๋ยวผมให้ดู stealth ก่อนชมนะทำไมถึง stealth มา ผมเห็นทางซ้ายมือผู้ชมไหมครับ ซ้ายมือของผมนะ ลูกกระตากับลูกลำโพง ผมอยากให้ดูที่ลูกลำโพงผู้ชมนะ เวลาผมวิ่ง สังเกตง่ายๆเลย คนไม่อัพ stealth มาวิ่งเนี่ยลำโพงเนี่ยจะขึ้นเกือบเต็มหลอดครับ เห็นไหมครับ นี่ผมวิ่งแค่นิดเดียวเอง นี่คือแค่เป็นระดับ medium นะ ถ้าลองเป็น advance เงียบกว่านี้เยอะครับหรือย่อง แทบไม่ได้ยินเสียงเลยครับผู้ชม ครับ stealth เห็นไหมครับ stealth นะ ย่อง เบาผู้ชม ส่วน thievery มาเดี๋ยวผมให้ดูครับ อันนี้ผมจะเป็นสาธิตเป็นตัวงัด นะผู้ชมนะ ไม่ได้เป็นตัวที่แบบงัดบ้านเลยนะ เพราะมันต้องเสียเวลาในการสร้างตัวละครใหม่ ผมเริ่มแบบนี้ผมจะให้ผู้ชมได้รู้ด้วยว่าที craft ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผม อุปกรณ์ craft มีไม้แผ่น ยาง น็อต กุญแจ padlock 3 อัน แล้วก็เครื่อง craft จะทำเอง หรือจะหาตามหมู่บ้านก็ได้ผู้ชม อันนี้จะใช้ skill no skill นะ ไม่มี skill craft ได้ทุกคนครับผม craft ได้ทุกอาชีพ ทั้งที่งัดระเบิดทั้งที่นี้ แต่นี้ที่ผมจะสาธิตเป็นตัวที่งัดบอร์ดเป็นตัวซ้อม ครับผม ก่อนอื่นเราวิธีซ้อมเราใช้นะคลิกขวาแล้วก็ใช้จะมีแบ่งได้3ระดับ Medium Basic Advanced ไหมครับ สามารถงัดได้3ระดับเลยนะ Basic นะเป็นกุญแจเหล็กนะครับ ส่วน Medium เป็นกุญแจเงิน Advanced จะเป็นกุญแจสีทอง ผมบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์การงัดสำคัญมากกับสายโจร อุปกรณ์ในการงัดแงะของเขาก็จะมีอะไรบ้าง ผมจะแยกประเภทง่ายๆผู้ชมนะ ที่ต้องใช้ ไขควง อุปกรณ์งัด lockpick lockpick จะมีบท4แบบผู้ชม 4แบบเลยนะ 5แบบอ่ะ5แบบ วิธี craft เนี่ยมี5แบบที่ผมเจอในเกมนี้ ไขควงมี2แบบครับ แบบดีสุดคือจะเป็นไขควงแบบนี้ อันนี้ไขควงตัวนี้คือจะงัดได้3ครั้ง นะครับ3/3นะ แต่ถ้า2/3แล้วแต่คืองัดได้เต็มที่สุดคือ3ครั้ง อันนี้คือ40ครั้ง นะผู้ชม แล้วก็ อันนี้เป็นอุปกรณ์การงัด ดีสุดคือ Advanced Lockpick ครับ จะงัดยาก งัดแงะยาก อันนี้จะเป็น Bobby Pin ก็คือบางทีท่านก็จะเจอแบบ วางอย่างนี้ หรือแกะจากกล่องออกมากล่องนี้ หรือตัวนี้ วิธี craft คือกดคลิกขวาแล้วก็ craft lockpick ครับ จะหน้าตาแบบนี้นะครับผม lockpick แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ คลิกขวา craft lockpick จะได้ตามเหมือนกันเลยครับผู้ชมนะครับ แบบนี้ ส่วนกล่องสีฟ้านี้ เราต้องแกะกล่องออกก่อนผู้ชม แกะออกมา เทออกมา พอแกะเสร็จได้อย่างนี้แล้วก็คลิกขวา craft ครับ เห็นไหมผู้ชม แบบหน้าตาแบบนี้นะ นี่คืออุปกรณ์การงัดแงะผู้ชมนะ ผมขอแนะนำเลยนะ 2อย่างนี้ดีสุดครับในการงัดแงะบ้าน ทำไมเลยครับผม อันนี้ครับ มันจะไม่หักครับ หักยาก และมี6ครั้งในการงัด นี่ครั้งเดียวอะไรประมาณนี้ครับผู้ชม อันนี้คือ40ครั้ง ไม่ดับ คือเรืองัดเลยอ่ะ ไม่ต้องเสียเวลามันอ่ะ ไม่ต้องมานั่งอะไรเงี้ยผู้ชม แล้วก็เปลืองพื้นที่น้อยด้วยครับ มัน6ครั้งครับผู้ชมอันนี้1ครั้งขอ6อัน พื้นที่ในกระเป๋าเรายิ่งเยอะครับน้ำหนักเรานะครับเท่ากันนะ เหมือนกันไขควงเหมือนกันเลย แต่อุปกรณ์2ชิ้นนี้ก็หายากตามจำนวนของที่เซิร์ฟเราตั้ง นะครับผม เราไปดูที่การงัดนะ ว่าทำไม advance ไม่ได้งัดนานไหม ลองดูนะ เราอัพ chivalry ไป advance ผู้ชมนะเรามาดูครับว่า ค่าเขาจะนานไหม ผมกด space bar ดูนะ นับ4วินะครับ เห็นไหม4วินานผู้ชมนานนะ ในที่นี้ผมจะขอสาธิตเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดของการงัดแงะผู้ชมนะ ผมจะไม่เอาไขควงเอานี่มาผู้ชม จะใช้แค่ Advanced กับ Screwdriver เป็น basic ครับ นะครับแข็งแรง นะครับพอเจอรูแล้วก็ ขันเลยครับ เนี่ย นะครับเจอรูขันเลยก็ได้เลย จังหวะเจอรูแล้วก็ค่อยๆครับค่อยๆแงะ F ไปเรื่อยอย่าพยายามไปฝืนครับถ้าไม่เจออย่าไปฝืนนะครับ อย่าไปฝืนมัน อย่าไปฝืนอย่าไปกดค้างอย่าไปกดนานอย่าไปกดนานครับกด F อย่าไปแช่นานนะถ้าแช่นานจะ เนี่ยครับจะหลุดเลย ถ้าค่อยๆแช่เนี่ยนะครับเนี่ยค่อยหันเอาไปอะไรเงี้ยครับค่อยๆค่อยๆไป โอเคผู้ชมไม่งัดนะ space bar อย่าไปแช่ จะหัก ค่อยๆกดนะครับค่อยๆกดค่อยๆกดแล้วก็หัน เอาอย่างเงี้ยผู้ชม โอเคนั้นคือสอนเนี่ยผมสอนให้คร่าวๆแต่คุณต้องฝึก มันฝึกครับว่างัดยังไงนะครับ ค่อยๆฝึกนะ ผมก็ไม่ได้เก่งมากครับผู้ชมแต่ก็พอสอนทริคดีๆให้ผู้ชมได้ นะครับ ในส่วนของ skill การขับรถที่ผมอัพมาจะเป็น basic นะผู้ชม basic คือจะช่วยให้ขับรถ ได้ครับผมแต่ไม่ได้เยอะมากแต่จะก็ดีกว่าแบบไม่มี skill เลยแบบติดๆขัดเนี่ยสตาร์ทก็ ครับได้เลยไม่ต้องแบบ ขับติดๆขัดๆผู้ชมยังพอได้อยู่ครับก็ยังพอได้อะ basic ก็อยู่ประมาณครับ90ประมาณ90นะได้อยู่90ของเขา90เลย skill ก็ได้อยู่ผู้ชม90อยู่ที่90นะ basic ของเขาขับไปดูเร็ว ไม่เกิน90ครับผู้ชม ประมาณนี้90หน่อยๆครับอยู่ประมาณนี้ skill basic นะครับ90ก็ได้อยู่ ส่วนค่า Awareness คือเป็นค่าแบบ เห็นสิ่งของก่อนเพื่อน alert ก่อนเพื่อนครับ ประมาณนี้ผู้ชมเนาะไงก็ skill สายโจร ท่านใดชอบสายนี้ก็เอาเป็นไกด์เป็นแนะนำทางครับผมแนะได้นะผู้ชมแต่ละท่านอัพตามผมก็ได้ ก็คือเรื่องสำคัญก็คือค่า dex chivalry เขาต้อง advance stealth ก็ตามผมก็ได้ครับจะวิ่งเข้าให้เขาหน่อย หรือท่านที่ไหนที่แบบเฮ้ย chivalry เอาเป็น base medium พอก็ได้ครับ ที่เหลือตามนี้ผู้ชมนะ หรือจะเปลี่ยนไม่อัพเป็น เอเวอเรสต์ก็ได้ครับผมเอเวอเรสต์ก็ได้จะเป็น sniping นำก็ได้เป็นเอาสาย sniper ผสมเข้ามา ก็ได้ครับผู้ชม อันนี้แต่ท่านผู้ชมนะ โอเควันนี้คลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยผม อย่าลืมครับผมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ในวันนี้ผมก็ขอลา คลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนครับผู้ชมไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม See you again next game ครับแล้วพบกันใหม่ครับ